ธันวามาดูน้องหมากินข้าวเร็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 วมานั่งดูเร็วเอ
อันนี้ออมซับอันนี้ออมสินออมสิน
อ
ธันวา แฟมิลี่
สวัสดีครับนี่ตอนนี้นะคะธันวากำลังเอาอาหารให้น้องหมานะคะตัวนี้ชื่อออมสินนะคะทุกคนนี่ตอนนี้ออมสินกำลังทานอาหารอยู่ค่ะ เล่นไซเดอร์เหรออ่ะเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ตอนนี้นะคะน้องหมาของธันวาก็ ทานข้าวนะคะธันวาก็เล่นสไลเดอร์ว้าวว้าว มาแล้วตัวนี้ชื่อออมซับนะคะตัวใหญ่ชื่อออมซับนะคะทุกคนนี่ กำลังแย่งกันทานอาหารเลยอร่อยมากอันนี้เป็นอาหารเม็ดนะคะแล้วก็นมแพะนะคะผสมกันโอ้ลงมาเลยโอ้ ธันวามาดูน้องหมากินข้าวเร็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 วมานั่งดูเร็วเอ
อันนี้ออมซับอันนี้ออมสินออมสินออมซับออมสิน้
อ ใช่แล ว ออมทรัพย์กับออมสินอุ๊ยออมสินอิ่มแล้วเหรอคะ ทำไมกินนิดเดียว นี่นะคะหมาตัวแรกของธันวานะคะชื่อมิมี่โอ้โห มิมี่สงสัยอยากทานอาหารแต่ว่าทานไม่ได้นะนี่มันสำหรับหมาเล็กนะคะเข้าใจไหมคะมิมี่ นี่ นี่ออมสินอิ่มแล้วธันวา ธันวาออมสินอิ่มแล้ว มาครับออมสินอิ่มแล้วนี่ ออมสินตัวเล็กกระทัดรัดนะคะครับ ออกกำลังกายเหรอ <laughs> เอ้าออมทรัพย์ขาเลอะแล้ว ธันวาดูสิ มันเอาเท้าใส่ในจานอาหารด้วย โอ้พี่เกลเอามันออกมาเร็วเดี๋ยวเท้ามันเลอะ อ้าวกินดีๆนะกินดีๆนะ อู้จะหมดแล้วอาหารจะหมดแล้วช่วยกันกินนะ
ทุกคนนี่
นี่จะหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อีกนิดเดียวเอาพี่เกลเอาให้น้องกินให้หมดเลย อืม <laughs> ธันวาเล่นไซเดอร์อย่างสนุกสนานเลยนะคะน้องหมาก็ทานอาหารไปเลยทานให้หมดเลย
อันนี้นะคะเราเอาแช่กับนม
ใช่เป็นอาหารเม็ดเล็กๆนะคะสำหรับหมาเล็กนะคะครับเอาลงมา เออออมสินอิ่มแล้วค่ะออมสินก็มานอนพักตรงนี้นะคะส่วนพี่มี่ก็น้ำลายไหลตรงนี้ <laughs> พี่มี่กินอาหารแล้วนะเป็นอาหารเม็ดน้องหมาโตนะสำหรับน้องหมาหนึ่งปีเนาะ <laughs> สองตัวเขาก็อยากเล่นด้วยกันนะแต่ว่ามิมี่ก็จะเล่นแรงหน่อยนึงนะคะแม่เกดก็เลยไม่ได้ปล่อยให้มิมี่มาเล่นกับออมสินนะเอ้า เอ้าโอ้ หนีหนีหนีอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่นแต่ก็กลัวเจ็บใช่ไหมออมสิน ออมทรัพย์มาช่วยแล้ว จัดการมันมี่ <laughs> ตอนนี้มิมี่อยากลองกินอาหารน้องหมานะคะเดี๋ยวเราจะให้มิมี่ลองกิน ที่เหลือนะคะ นี่กินหรือเปล่านะอ้าวมิมี่กินอาหารหมาเนาะหมาเล็กอยู่ ว้าว ว้าว <laughs> นี่ธันวาทำอะไรครับ เล่นอะไรนะ
จ้ะ
เล่นทราย เล่นคนเดียวเหรอ
จ้ะ
จ้า จ้า ว้าว ทรายของธันวาเป็นทรายเหมือนทรายทะเลเลย อู้ ระวังเข้าตานะครับ อุ้ย โอ้ออมสินเรียกธันวาแล้ว ออมสินเรียกน้องธันวาแล้วว่าเมื่อไหร่จะไปหา
มาเล่นแล้วนะ
ฮั่น
นะ
ฮั่น <laughs> อ่าธันวาก็เล่นทรายไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องธันวาขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ยบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย